Is my own life สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปดูไลฟ์สดนะครับที่เราไลฟ์สดจบแล้วเราได้เวลาเท่าไหร่นะครับสำหรับผมเองผมตั้งเนื้อหาของช่องนะครับไว้ที่
หน้าหลักจอมือถือ
แล้วก็กดเข้าใช้สตูดิโอตรงนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ไลฟ์นะครับ แต่จะให้ดูว่าเวลาในการไลฟ์สดเป็นอย่างไรนะครับเพราะหลายๆคนเข้าไปดูแล้วบอกว่าตกใจเวลาไม่มีเลยหลังจากจบไลฟ์นะครับ เขาไม่นับจบไลฟ์นะครับ เขานับตั้งแต่อัปโหลดนะฮะ เพราะฉะนั้นก็มาที่หน้าแดชบอร์ดตรงนี้ เลือกที่เนื้อหาเลือกการถ่ายทอดสดนะครับ ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งว่าผมไม่ได้ไลฟ์สดนะฮะ แต่ว่าไลฟ์สดเก่าที่มันค้างอยู่มันมีอยู่นะครับเราก็ขยายดูนะครับ เราก็คลิกเข้าไปใต้ชื่อคลิปตรงนี้นะครับ มันจะมีไอคอนขึ้นมานะครับ เป็นรูปปากกา เป็นรูปอะไรต่างๆตรงนี้นะครับ กดเข้าไปอันที่สองนะครับนะครับ เราก็ย่อลงมา อ่า เห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะขึ้นว่าเวลาในการรับชม หนึ่งชั่วโมงเจ็ดนาทีนะฮะ อันนี้คือหลังจากเราปิดไลฟ์ไปแล้วนะฮะ แล้วมีคนเข้ามาดูนะครับ หนึ่งชั่วโมงเจ็ดนาทีนะครับ แต่ถ้าปิดไลฟ์ปุ๊บ มันจะเป็นศูนย์นะฮะ อ่า จะดูเวลาตรงนี้นะครับ ดูด้านบนตรงนี้นะครับ เพียงแต่ว่ามาดูตรงนี้นะฮะ ตั้งแต่เผยแพร่นะครับ ก็คือหลังจากจบไลฟ์แล้วนะครับ เขาจะใช้คำว่าตั้งแต่เผยแพร่นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเข้าไปนะครับ กดเข้าไป แล้วก็เลือกนะครับ ตั้งแต่อัปโหลดก็คือตั้งแต่เปิดไลฟ์นะครับจนจบไลฟ์นะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ คลิกเข้าไปนี่นะฮะ ตั้งแต่อัปโหลดตลอดอายุการใช้งานนะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่าได้เวลาเท่าไหร่นะครับ นี่นะฮะ ได้เวลา สิบเอ็ดชั่วโมงหกนาทีนะครับ นะครับ นี่คือวิธีการดูเวลาไลฟ์สดจบลงแล้วดูเวลาอย่างไรนะครับ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งรูปแบบในการดูเวลานะครับนะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ